นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้สั่งการด่วนให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระดมสรรพกำลังยุทโธปกรณ์และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าสนับสนุนภารกิจดับไฟป่ารอบเขื่อนศรีนครินทร์ที่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อปกป้องพื้นที่ป่าอนุรักษ์ชั้นในอย่างเต็มกำลังความสามารถกันเลยทีเดียวครับทางด้านนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ได้สั่งการให้สำนักป้องกันปราบปรามและควบคุมไฟป่ายกระดับการรับมือให้ชุดปฏิบัติการพิเศษดับไฟป่าหรือที่เรียกกันว่าชุดเสือไฟนี่แหละครับจากศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าชุมพรและนครศรีธรรมราชเดินทางไปช่วยดับไฟป่าในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีทันทีทันใดเลยครับและได้กำชับให้ชุดปฏิบัติการเสือไฟประสานงานกับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งอย่างใกล้ชิดกันด้วยแล้วเน้นย้ำว่าภารกิจหลักวางแผนดับไฟให้สอดคล้องกับภูมิประเทศสกัดกั้นไฟไม่ให้ขยายวงกว้างเพื่อลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า จากพื้นที่รอยต่อชายแดนด้วยครับและนอกจากนี้ได้มอบหมายให้ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดชุดปฏิบัติการบินเข้าดำเนินการสนับสนุนภารกิจดับไฟป่าในพื้นที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ที่กำลังลุกลามบริเวณยอดเขาสูงในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติทั้งนี้ทั้งนั้นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังได้กำชับให้ทุกหน่วยงานไปติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วครับพร้อมทั้งบูรณาการทำงานเชิงรุกและเร่งควบคุมไฟป่าด้วยครับพี่น้อง